ทอดถึงสมณะเด่นตะวันอ๋อผมได้เคยคุยกับท่านดาวดินอยากอยากส่งให้ท่านดูเผื่อว่าอาจจะให้พ่อท่านวิเคราะห์ สมณะเด่นตะวัน หายสงสัยว่าทำไมพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ถึงถึงให้มีการสร้างอาคารบวรใหญ่ ใหญ่โตถึงสิบเอ็ดไร่ สองชั้นมีห้องมากมายพร้อมให้คนมาพักได้เป็นพันๆคน เมื่อสถานการณ์น้ำท่วมทุกคนที่ผ่านมาพวกเราไม่เดือดร้อนอะไรเลยทั้งๆที่น้ำท่วมหนัก หนักกว่าที่อื่น เพราะเรามีอาคารใหญ่ที่รองรับพวกเราจึงอยู่เป็นสุขสบายตลอดมา ที่ได้อาศัยใต้ร่มบารมีพระโพธิสัตว์ ผมส่งข้อความนี้ไป ส่งไปให้
ท่านดาวดิน
สมณะดาวไม่ได้เป็นสมณะแล้วไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ดาวดิน
ท่านท่านดาวดินแล้ว
ท่านตอบกลับมานะท่านดาวดิน เรื่องนี้ผ่านครับ ถ้ามีลักษณะของการพึ่งพาตนเองโดยไม่สนับสนุนกลุ่มอำนาจการเมืองนี่เป็นแง่ไขเงื่อนไขของท่านนะ พึ่งพาตนเองโดยไม่สนับสนุนนี่อย่าไปสนับสนุนนะไปสนับสนุนกลุ่มอำนาจทางการเมือง เนี่ยผ่านว่างั้นนะ ธรรมนัสเด่นตะวันจึงบอกว่าทำไม ดาวดินไม่เชื่อภูมิธรรมพ่อท่านเหรอ นะนี่ถามดาวดินท่านดาวดินบอกเรื่องการหลุดพ้น นะ ท่านก็แยกแยะเรื่องการหลุดพ้นที่เป็นส่วนของแต่ละคนเชื่อครับ เออเขาก็แยกได้เนาะ การหลุดพ้นที่เป็นส่วนของแต่ละคนเชื่อครับ แต่ถ้าเรื่องที่เกี่ยวกับการเมือง ผมยอมรับในการเลือกเลือกของประชาชนครับ ผมยอมรับในการเลือกของประชาชนครับ เอ
ประธาน
ฟังนี้อาตมาก็ เอาอะไรยังไม่แทรกอาตมายังไม่แทรก
ครับ
อาตมาแย้งได้เลยว่าท่านเข้าใจอย่างหนึ่งกับอาตมาเข้าใจคนละอย่าง แต่ยังไม่แย้งเอาเอาปล่อย
ครับ
อ่าสมณะเด่นตะวันบอกในความเห็นของผมประชาชนส่วนใหญ่คือก็คือปุถุชนเออนี่ท่านท่านตรงนี้จะอธิบายแล้วอาตมาว่าเป็นประเด็นเนี่ย ท่าน เด่นตะวันก็ขยายแล้ว ส่วนใหญ่นั่นคือปุถุชน แม้จะเป็นจำนวนมากขนาดไหน นี่คือปริมาณของ
มวล
ประชาธิปไตย
ครับ
ประชาธิปไตยประชาชนประชาธิปไตยปุถุชนเนี่ย
นับ นับหัว
แม้จะเป็นจำนวนมากขนาดไหนก็ตามก็ยังไม่เข้าข่ายธรรมาภิบาลนะครับ
อ้าว
เอาคำว่าธรรมาภิบาลมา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 เป็นตัวเป็นตัวเงื่อนไข นะท่านดาวดินก็บอกนั่นแหละครับที่ผมเห็นว่าคือปัญหาของชาวอโศก ปัจจุบันรัฐบาลประยุทธ์มีธรรมาภิบาลเพียงใดนี่เข้าใจธรรมาภิบาลกันคนละอย่าง อ้าวเดี๋ยวค่อยๆขยาย อ้าวเขาพูดต่อแล้ว ธรรมาภิบาลหรือกฎหมาย ธรรมาภิบาลหรือกฎหมาย ฟังดีๆนะกฎหมายคำหนึ่งธรรมาภิบาลคำหนึ่ง ธรรมาภิบาลหรือกฎหมาย ใช้ว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือศัพท์บัญญัติราชบัณฑิตสถาน นะราชบัณฑิตสถานว่า วิธีการปกครอง ที่ดีนะภาษาอังกฤษว่า good governance นะ วิธีการปกครองที่ดี เป็นคำซึ่ง ความหมายนั้นยังไม่แน่นอน การปกครองที่ดี เป็นคำซึ่งหมายความหมายนั้นยังไม่แน่นอนปรากฏใช้ในวรรณกรรมทางการพัฒนาระหว่างประเทศเพื่อพรรณนา เพื่อพรรณนาวิธีการ ทาง ที่สำนักราชการบ้านเมืองจะดำเนินกิจการบ้านเมืองและบริหารทรัพยากรบ้านเมืองไปในทางที่รับประกันว่า สิทธิมนุษยชนจะบังเกิดผลจริงได้เช่นไร นี่เขาบอกว่าโออ้างอิงวิกิพีเดียด้วยนะ ในรัฐบาล นี้นะในรัฐบาลนี้ ให้การรับรองเรื่องสิทธิมนุษยชนเช่นไรอย่างไร ไม่ต้องดูอื่นไกลครับเอากรณีผมเองนี่แหละครับ ดาวดินว่างนะ เอากรณีผมเองนี่แหละครับผมเป็นจำเลยในคดีแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ถึงสามคดี โอ้ถูกดำเนินคดีจับไปว่าถึงสามคดีนะ ก่อนที่ตำรวจจะยึดผ้าคลองซึ่งมีสามสีรวมกันของผมไป วันที่ผมถูกจับมีผู้แจ้งความพ่อครูด้วยคดีเดียวกัน มีผู้ถูกจับ ผู้แจ้งความ มีผู้ถูกจับ
มีผม
มีผู้มีผู้แจ้งความพ่อครู ด้วยคดีเดียวกัน วันที่ผมถูกจับ
ครับ
มีผู้แจ้งความพ่อครู มีใครไปแจ้งความ
เขาเขาเขาพูดในในย้อนหลังในอดีตนะครับท่าน
ที่พูดมาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องการให้พ่อครู เดือดร้อนนะครับแต่ต้องการเปรียบเทียบให้เห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลกระทำกับผมนั้นคือการเลือกปฏิบัติ เพราะจริงๆถ้าแต่งกายแบบที่ผมนุ่งห่มวันนั้นผิดสมณะชาวโศกทั้งหมดจะต้องผิดด้วยด้วยไหมครับ สาเหตุที่เขาเลือกที่จะจัดการกับผมไม่ใช่อยู่ที่การแต่งกายแต่เมื่อเขาไม่รู้จะหาคดีอะไรมาให้ผมได้เขาจึงเลือกที่จะยัดคดีการแต่งกายให้กับผม คำถามคือสิทธิและเสรีภาพในการแต่งกายของผมอยู่ที่ไหนครับ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคำพิพากษาจะออกมาอย่างไรวันนี้ผมก็ต้องเป็นภาระที่ต้องผูกมัด อยู่ด้วยคดีนี้แล้ว นี่แหละครับสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนที่ใกล้ตัวที่สุดสำหรับผม และผมเชื่อว่าพันเตก็สามารถที่จะเข้าใจได้เช่นกัน เขาอยากช่วยคุณสังคมหรือว่ารัฐบาลเขาอยากช่วยคุณ แต่คุณไม่อยากให้เขาช่วย นะ คุณก็ไปของคุณตามอิสระเสรีภาพตามที่คุณชอบ รัฐบาลเขาเข้าใจมากกว่าคุณ เข้าใจมากคืออะไร ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าชาวอโศกนี่เป็นกลุ่มหมู่ที่อยู่อย่างดีอย่างสงบ เขาอยากให้คุณมารวมอยู่กับอโศกดีสงบ
ครับ
แต่คุณเองคุณมานะอัตตาคุณสูงเกินไป ที่คุณจะเข้าใจเจตนาดีของรัฐบาลหรือผู้อภิบาลนี้ จริงจริงๆคุณยึดถือและคุณไปหาเรื่องโทษ
รัฐบาล
รัฐบาลหรือว่ากลุ่มเจ้าคณะเจ้าราชการเจ้าหน้าที่ ลึกๆเนี่ย เขาไม่ต้องการให้คุณเป็นเศษอุกาบาตกระดองกระแดงอยู่นอกวงโคจร มันไม่มีความเจริญอุกาบาตนะ เขาต้องการให้คุณมาอยู่ในวงโคจรของกลุ่มนพเคราะห์ใดใดหนึ่ง
ครับจะอยู่เถรสมาคมก็ได้
อ่าดูเถรสมาคมก็ได้มาอยู่กับอโศกก็ได้เพราะอโศกเขายอมรับแล้ว
อโศกก็ได้ อืม
เขาไม่อยากให้คุณเป็น ไอ้เศษสวะหรือไม่เป็นอุกาบาตที่ไม่อยู่อะไรเลยต่างหาก คุณไม่มีภูมิธรรมรู้คุณนึกว่าคุณอิสระ คุณนึกว่าคุณยิ่งใหญ่คุณนึกว่าคุณนี่มีสิทธิมนุษยชน สิทธิแบบอุกาบาตนะ
ครับ
สิทธิเดียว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 ที่ไม่มีหมู่ไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรเลย และคุณก็ว่าคุณใหญ่คุณอุกาบาตคุณจะไปใหญ่กว่าโลกลูกหนึ่งคุณไปใหญ่กว่านพเคราะห์หมู่หนึ่ง คุณจะไปได้เหรอ มันไม่ได้ ภูมิธรรมของคุณยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลยคุณยังเป็นอุกาบาตอยู่แท้ๆคุณเข้าใจให้ดีนะนี่ก็พยายามในฐานะที่เคย เป็นสัตวิหาริก
สัตวิหาริก
เคยสอนเคยอะไรมาก็ขออภัย ถ้าถือตัวก็ขออภัย ถ้าไม่ถือตัวก็น่าจะได้ประโยชน์ นะหาโลกอยู่ หาวงโคจร นพเคราะห์อยู่ซะ อย่าเป็นทำตัวเป็นอุกกาบาตไม่ได้เรื่องอะไรอุกกาบาตมีแต่จะ สลายสูญไปสูญเปล่าๆเลอะเทอะไปเปล่าๆหาอะไรก็ไม่ได้อยู่ในอวกาศ
ครับ
ไม่เข้าเรื่องหรอกเทียบอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจนะดาวดินนะ อืม
ถ้า ผมขอคิดเห็นแป๊บหนึ่งนะครับพ่อท่าน ถ้าเขาจะเห็นว่า รัฐบาลเลือกปฏิบัติไม่ดำเนินคดีกับพ่อท่าน ผมยังคิดว่าผมใช่
ดำเนินไปแล้วจบไปแล้วไง
ครับ ใช่ทำไมท่านแค่นี้ท่านก็คิดไม่ออกหรือไง
อ่า
มัน มันไม่สามารถที่จะมาเอาผิดอีกแล้ว
อ่าแล้วก็อธิบายไปแล้วว่าเขาไม่อยากให้คุณอยู่เป็นอุกกาบาต
ครับ
อยากให้อยู่เป็นความเจริญถ้ามันอยู่อุกกาบาตมันก็เป็นอุกกาบาตที่จะผุพังไปกับอวกาศไปเรื่อยๆมันไม่ได้เจริญอะไร
ครับ
คุณรู้ความนี้ให้ได้คุณดาวดิน
ก็ กรณีอย่างนี้ประเทศไหนเขาก็มี
เออ
ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีข้อกฎหมายบังคับใช้เลย
เอาจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดอีกอย่างทักษิณเนี่ยเป็นอุกกาบาตที่ไม่ได้เข้ามาในวงโคจรอยากเข้ามาจะตายเลยเนี่ยเข้ามาไม่ได้
ครับ
ว่าอะไรเป็นอะไรก็ไม่อะไรเลยเนี่ยสัญชาตญาณเออไม่ใช่สัญชาติสัญชาติสัญชาติชื่อสัญชาติเขาเป็นชาวอะไรก็ยังไม่รู้เลยนี่เป็นอุกกาบาตล่องแล่งล่องแล่งอยู่นอกโลกไอ้นอกประเทศไทยอ่ะ
ครับ
อยากเข้ามาประเทศไทยจะตายไม่เข้ามาแต่คุณน่ะจะเอาจะออกไปตรงข้ามกับทักษิณเขา ใครโง่กับใครเว้ยทักษิณกับดาวดินเนี่ย <laughs> เออนี่ไปคิดดีๆ ใครโง่กับใครสองคนเนี่ยทักษิณเขายังอยากจะเข้านะ แต่ตัวเองเนี่ยยังอยากเป็นอุกกาบาตให้มันเสื่อมไปกับอวกาศสลายไปโดยไม่ได้สาระอะไรเลย ไม่มีอะไรเจริญขึ้นเลย อืมเอา อธิบายขนาดนี้แล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วศึกษามาป่านนี้น่าจะได้ อะไรสักหน่อยนะ